ชาวเวียดนามเขาก็สนทนากันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรถไฟฟ้านะครับที่ว่าเวียดนามสร้างล่าช้ากว่าไทยมากๆเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามที่ไทยทำได้เร็วกว่าโดยก็เปรียบเปรยนะครับว่ารถไฟฟ้าในไทยเนี่ยเปรียบเสมือน คือมีแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่เลยในขณะที่รถไฟฟ้าในเวียดนามพอมีแล้วก็เหมือนกับว่าเรายังคลานอยู่เลย โดยเขาก็ขยายความนะครับก็บอกว่าประโยคนี้น่ะหมายถึงความต่างในความพร้อมทางด้านการพัฒนาทั้งสองประเทศไทยเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่มีโครงสร้างพื้นฐานมีระบบการบริหารจัดการที่ผ่านการลองผิดลองถูกมาหลายยุคหลายสมัยจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ทุกวันนี้นี่คือการเปรียบเปรยนะครับ ความเห็นชาวเวียดนามคนนี้ยังบอกต่อนะครับว่า เห็นได้ชัดว่าการก่อสร้างระบบรถไฟฟ้าในกรุงเทพ ในยุคหลังๆนี้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นกว่าคือถ้าเทียบกับเวียดนามนะในขณะที่เวียดนามเปิดใช้งานที่ฮานอยก็จริงแต่เวียดนามยังเป็นเหมือนเด็กเล็กอยู่เลยที่ยังต้องเรียนรู้และก็เริ่มต้นจากศูนย์การขาดประสบการณ์และเทคโนโลยีทำให้การพัฒนาของเรามันดูเคลื่อนไปช้าแม้ว่าเราจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงทางด้านเศรษฐกิจแต่พอมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรืออะไรที่มันดูทันสมัยสักหน่อยเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเคลื่อนไปได้ช้ามากๆเลยคือเหมือนการคลานเลยอันนี้ก็เปรียบนะครับเป็นเหมือนถ้าเป็นคนคนนึงไทยนี่เหมือนเป็นผู้ใหญ่นะครับที่แบบมีประสบการณ์เยอะแล้ว ในขณะที่เวียดนามก็เหมือนเป็นเด็กอยู่เลยนะครับเป็นเด็กเล็กอยู่เลย ขณะที่ความเห็นชาวเวียดนามมีคนนะครับก็บอกว่าอันที่จริงเรื่องนี้เนี่ยมีการแซวกันเล่นๆนะครับในโซเชียลมีเดียของเวียดนามเขาก็อธิบายนะครับว่า มีคนเคยแซวว่าไทยอาจจะมีสูตรลับอะไรบางอย่างที่สามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานได้เร็วสร้างรถไฟฟ้าได้เร็วรวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆที่ผุดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ในความเป็นจริงผมคิดว่าเรื่องนี้คงอธิบายได้ในแง่ที่ว่าเป็นเพราะไทยมีประสบการณ์มากกว่าเวียดนามในการจัดการโครงการใหญ่ๆในเรื่องของระยะเวลาที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงด้วยไหนจะความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนของไทยที่เหมือนกับว่าทำกันมาแล้วหลายครั้งคือไม่ใช่แค่ไม่กี่ครั้งจนแบบเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอยู่เหมือนทุกวันนี้ในเวียดนามแต่ในไทยเหมือนกับว่าพวกเขาทำสิ่งนั้นมาซ้ำๆผ่านทุกยุคทุกสมัยมามากกว่าเวียดนามเรื่องที่แซวกันว่าไทยอาจจะมีสูตรลับจริงๆอาจจะไม่ใช่สูตรลับแต่มาจากระบบที่มีประสิทธิภาพซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่เวียดนามของเรายังขาดเลยในทางกลับกันมันทำให้เราล่าช้าการพัฒนาต่อให้สมมุติว่าเรามีเงินมากมายเติบโตทางด้านเศรษฐกิจมากมายแต่เราดันทำได้ช้ากว่าพวกเขายังไงก็ตามไม่ทันแน่นอน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็แซวประเทศตนเองนะผมก็ชอบชาวเวียดนามอย่างหนึ่งนะครับที่เขาก็กล้าแซวประเทศตนเองพูดถึงประเทศตนเองนะไม่ได้แบบว่า ชมประเทศตนเองแบบเกินความเป็นจริงไปสักหน่อยในอีกมุมก็มีนะครับก็บอกว่า รถไฟฟ้าของเราใช้เวลาสร้างนับ10ปีแต่เหมือนกับว่าของเขาก็หมายถึงไทยนะฮะ ไทยใช้เวลา3ปีผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงสายไหนนะครับเขาน่าจะไปเจอรถไฟฟ้าสักสายมานะฮะก็แล้วก็รู้สึกว่า รถไฟฟ้าในไทยนะครับประมาณ3ปี4ปีหรือประมาณนี้นะฮะก็สามารถมีรถไฟฟ้าเพิ่มได้อะไรแบบนั้น เขาก็บอกนะครับว่า คือความรู้สึกของผมนะผมเห็นรถไฟฟ้าตั้งแต่ลูกผมยังเรียนไม่จบจนตอนนี้ลูกผมเรียนจบปริญญาแล้ว คือรถไฟฟ้าก็เพิ่งเปิดใช้งานคุณคิดดูแล้วกันคือมันกินเวลาไปค่อนข้างนานมากๆคนนี้ก็บอกงี้นะฮะ ซึ่งความเห็นถัดมาที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในเวียดนามเรื่องของรถไฟฟ้านะเกิดจากหลายปัจจัยเลยตั้งแต่การออกแบบการอนุมัติงบประมาณการเจรจาสัญญาอะไรต่างๆ ไหนจะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้วยก็เลยทำให้ ขั้นตอนต่างๆมันก็ใช้เวลานานกว่าไทย มันก็คล้ายกับคนที่จะต้องเรียนรู้กว่าที่จะเริ่มทำงานได้ ในขณะที่ไทยผมคิดว่าถ้าเป็นกรณีคล้ายๆกันไทยเคยผ่านกระบวนการเหล่านี้มาแล้ว แต่เวียดนามนะเหมือนกับเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกเลยแต่ได้คิดในแง่บวกถ้าจะบอกว่าไทย ยังไงก็นำหน้าเวียดนามไปเรื่อยๆเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานมันก็อาจจะไม่ใช่เสมอไปนะถ้าเวียดนามเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเร็วก็จริงและสิ่งเหล่านี้เริ่มจะมีประสบการณ์มากขึ้น ในครั้งถัดไปเวียดนามก็อาจจะปรับตัวได้เร็วเช่นกัน คุณจะมองข้ามเวียดนามนะเวียดนามปรับตัวได้เร็วแน่นอนคนนี้ก็มองในแง่ความ มีความหวังสักหน่อยนะครับ ขณะที่บางคนนะครับบอกว่า ผมมองว่าไทยสร้างรถไฟฟ้าได้ไวเพราะว่าพวกเขาไม่น่าจะหยุดดื่มชาเหมือนที่เราทำกันเวลาประชุมอันนี้เป็นน่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องที่เขาล้อกันเล่นภายในประเทศนะฮะก็คือแบบชอบพูดล้อกันอะไรแบบเนี้ยว่าในเวียดนามแบบชอบที่จะหยุดดื่มชาแบบว่าประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่คือแบบ วิถีของคนเวียดนามนะครับก็จะชิวๆจิบกาแฟบ้างอะไรแบบเนี้ย เขาก็บอกนะครับว่าเมืองไทยอาจจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับก็พูดเหมือนประโยคแบบล้อเล่นกันแม้ถ้าจะมาเปรียบเปยนะฮะคือเมืองไทยเนี่ยไม่น่าจะแค่หยุดดื่มชาหยุดจิบกาแฟหรอกนะคืออาจจะบางทีก็หยุดสังสรรค์กันเลยอันนี้คือวิถีของคนไทยนะคนไทยก็รักสนุกสนานเหมือนกันแต่คนเวียดนามนะครับเวลาทำงานก็อาจจะหยุดดื่มชาบ่อยไปหน่อยอะไรแบบนี้เขาก็เหมือนจะเป็นประโยคที่ประชดวิธีการทำงานในบ้านเขานะครับซึ่งคือถ้าไม่อ่านดูดีๆนะก็จะรู้สึกว่าอะไรคือดื่มชาเนี่ยคือก็จะงงนะฮะกับสิ่งที่เขาพูดเขาบอกต่อนะครับว่า มันเป็นเรื่องของวิธีการทำงานในระบบราชการที่เวียดนามนะครับ ที่คนทั่วๆไปก็จะมองว่าอาจจะช้าแล้วก็มีขั้นตอนเยอะ อันนี้เขาก็เลยแซวนะครับว่าไหนจะการประชุมที่ซ้ำซ้อนไหนจะการขออนุมัติงานอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้กินเวลานานมากกว่าไทยนั่นเอง ขณะเดียวกันนะครับเขาพูดถึงไทยนะครับบอกว่า ไทยเองก็อาจจะเผชิญกับระบบราชการคล้ายๆกันนะแต่ผมคิดว่า พอมีประสบการณ์เยอะไทยน่าจะลดขั้นตอนหลายๆส่วนได้หรือการที่ดึงเอกชนเข้ามาช่วยจัดการ ก็จะทำให้โครงการดำเนินการได้อย่างไวขึ้น ในทางตรงข้าม เวียดนามก็ยังจะต้องเจอกับระบบที่ล่าช้าอยู่ซึ่งถ้าจะมองในแง่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้เทียบเท่าทันไทยเนี่ยไม่ได้แน่นอนคือไม่ทันแน่นอนยกเว้นก็แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและก็ปรับปรุงในด้านของประสิทธิภาพแบบนั้นก็อาจจะมีความหวังอยู่บ้าง ขณะที่ความเห็นถัดมาครับเขาก็บอกว่าจริงๆไทยไม่ได้นำหน้าเวียดนามไปไกลนะ แต่ผมคิดว่าเวียดนามนี่แหละ อาจจะยืนรอรถเมล์นานไปหน่อยคนก็เลยรอขึ้นรถเมล์อยู่งั้นคือไม่ได้สนใจรถไฟฟ้ากันแล้วแต่ที่ประเทศไทยคือมีโครงการรถไฟฟ้าเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาคนก็มักจะสนใจมากกว่าอันนี้ก็พูดถึงในเรื่องของความสนใจของผู้คนนะครับในแต่ละประเทศ คนนี้ก็บอกประมาณว่าในเวียดนามนะครับบางทีมันรอนานเกินไป คือยืนอยู่ป้ายรถเมล์รอนานมากๆแล้วก็สนใจแต่รถเมล์แล้วกันคือ ไม่ได้สนใจรถไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับเขาบอกว่า คนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจรถไฟฟ้าแล้วมันนานมากๆบางทีแต่ตรงกันข้ามกับในประเทศไทยที่ความสนใจของผู้คนก็อาจจะยังอยู่ที่เรื่องของรถไฟฟ้าอยู่ทีนี้การเร่งที่จะต้องทำให้มันเสร็จก็อาจจะมีแรงกระตุ้นมากกว่าพูดง่ายๆนะฮะ ความเห็นนี้เขาก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่า ในเวียดนามนะครับมีเชิงเปรียบเทียบกันเรื่องหนึ่งก็คือ การพูดถึงการยืนรออย่างไร้จุดหมาย คือถ้าคุณรอรถไฟฟ้าตั้งแต่10ปีที่แล้วคุณจะเข้าใจ บริบทประมาณนี้ได้ดีคืออย่างผมเองเคยสนใจรถไฟฟ้าตั้งแต่เกือบ10ปีที่แล้วคือรอมันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเริ่มต้นโครงการซะอีกนะคือจะมีการพูดถึงไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นคือผมก็มีความหวังว่ามันจะเกิดขึ้นที่ฮานอยก็หวังอยู่งั้นตั้งแต่ก่อนที่มีการสร้างอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วคุณคิดดูเอาแล้วกันว่ามันเข้าใกล้กับคำว่ารออย่างไร้จุดหมายมากแค่ไหนกว่าจะเปิดใช้งานจริง และพอพูดถึงในโครงการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นผมเกรงว่าอาจจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันด้วยนะสิ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับผมก็อึ้งกับสิ่งที่เขาพิมพ์มาอยู่เหมือนกันนะผมก็ไม่คิดว่าคนเวียดนามเขาก็ล้อกันหนักไม่ใช่เล่นเลยนะอย่างความเห็นนี้นะครับก็บอกว่า ไทยมีรถไฟฟ้ามาหลายสายแล้วแต่ของเราเนี่ยมีแค่สายเดียวแล้วก็สายมากด้วยนะสายทุกอย่างเลย ซึ่งเขาก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่าคำว่าสายทุกอย่างในที่นี้นอกจากจะเป็นความล่าช้าที่พยายามจะพูดถึงแล้วแต่ยังชี้เห็นถึง สิ่งที่ต้องเผชิญด้วยอย่างเช่น ในกระบวนการประมูลการอนุมัติงบประมาณการก่อสร้างการเกิดปัญหาระหว่างทางขณะที่ไทยดูเหมือนว่าถ้าจะเป็นสเกลคล้ายๆกัน ไทยแม้ว่าจะใช้เวลาหลายปีแต่ก็เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้อยู่ในทุกๆช่วงเวลาถ้าพูดถึงการต่อยอดได้อย่างต่อเนื่องนี้ควรจะมองไทยเป็นต้นแบบเลยผมไม่รู้นะว่าพวกเขามีแผนแม่บทหรืออะไรยังไงทำไมมันถึงทำได้อย่างต่อเนื่องขนาดนั้น อันนี้ก็ไปพูดถึงนะครับว่าไทยน่าจะมีแผนอะไรสักอย่างที่อาจจะทำให้ต่อยอดได้ต่อเนื่องมากกว่าด้วย ในขณะที่เวียดนามนะครับเขาก็บอกว่าเวียดนามเนี่ยอาจจะข้ามเมืองไปมาด้วยถ้าจะพัฒนานะครับคือจะเน้นไปที่2เมืองทั้งฮานอยแล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้ด้วยคือจะพยายามจะทำให้มันมีการพัฒนานะครับที่มันเติบโตไปพร้อมๆกันได้ทั้ง2เมืองด้วยความที่มี2เมืองใหญ่ที่เติบโตใกล้เคียงกันนะครับก็คือเป็น2เมืองใหญ่แบบสเกลเท่าๆกันก็เลยจำเป็นจะต้องแบบไปทั้ง2เมืองซึ่งความเห็นนี้ก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่านี่อาจจะเป็นข้อดีกับการเป็นเมืองโตเดี่ยวของไทยก็ได้นะ ความเป็นเมืองโตเดี่ยวของไทยนี่ก็คือแบบ พัฒนาต่อเนื่องต่อยอดออกไปจากสิ่งเดิมที่มีอยู่แล้วแล้วก็ขยายออกไปจนสเกลของเมืองก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็หมายถึงว่ากรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนั่นแหละนะฮะเขาก็บอกนะครับว่า นี่เป็นสิ่งที่เพิ่งมาเห็นในยุคหลังๆเลยว่า ข้อดีของเมืองโตเดี่ยวมันเป็นอย่างนี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านะผมค่อนข้างจะ แบบว่าชื่นชมความเป็นเมืองสองเมืองสองภูมิภาคของเวียดนามมากๆเหนือใต้มีสองเมืองใหญ่แต่ตอนนี้ผมกลับเห็นอีกแบบแล้วแหละพอมามองในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าการเป็นเมืองโตเดี่ยวของไทยนะต่อยอดได้ดีกว่า ต่อกันที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าเอาจริงๆสำหรับผมนะมองว่าไทยกลายเป็นต้นแบบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเป็นต้นแบบในการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าในภูมิภาคเลยถ้าเจาะจงเฉพาะเรื่องนี้ ก็ถือว่าไทยเป็นต้นแบบได้เลยระบบขนส่งที่ครอบคลุมไปทั่วตัวเมืองความทันสมัยของไทยที่ผมเห็นของจริงมา ก็เลยรู้สึกว่านั่นเป็นมาตรฐานสมัยใหม่ที่เวียดนามเองก็ต้องการที่จะตามให้ทันก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามผมรู้สึกว่าความเหนื่อยล้านั้นเริ่มจะเกิดขึ้นในเวียดนามแล้วแหละ อาจจะเกิดจากการที่เราพยายามจะก้าวกระโดดในหลายๆด้านมากเกินไป มันก็เลยไม่ได้โฟกัสด้านไหนเป็นพิเศษคือด้วยความที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วเราก็เหมือนกับเป็นคนที่กำลังเอาทุกอย่างเข้ามาพร้อมๆกัน มันก็เลยจะมีบางอย่างที่อาจจะล่าช้าไปบ้างบางอันอาจจะไปได้มันก็เลยไม่ได้ไปสุดในสักทางนึงนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกในตอนนี้นะและผมเห็นหลายๆคนพยายามจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยประโยคที่อาจจะแฝงไปด้วยอารมณ์ขันแต่อย่างไรก็ตามมันก็สะท้อนให้เห็นว่าระบบการพัฒนาของเวียดนามมันยังไม่ได้ตามไทยทันขนาดนั้นในด้านของโครงสร้างพื้นฐานจะตามไทยทันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อีกมุมนึงก็รู้สึกว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะเรื่องของรถไฟฟ้าที่ใช้เวลานานขนาดนี้ มันเป็นบทเรียนสำคัญในการที่จะพัฒนาในครั้งถัดไป เราต้องบริหารจัดการให้มันยั่งยืนต่อเนื่องมากกว่านี้ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าไม่รู้ว่าสิ่งนี้ต่างจากเวียดนามยังไงนะฮะเวียดนามไม่มีหรืออะไรยังไงเขาบอกว่าไทยมีระบบ PPP นะครับหรือย่อมาจาก Public Private Partnership ก็พูดง่ายๆคือการดึงเอกชนเข้ามาเป็นผู้ลงทุนด้วยแล้วก็ผู้ดำเนินโครงการนั่นเองนะครับ เขาเลยบอกว่าส่วนนี้อาจจะช่วยให้ไทยสามารถลดงบประมาณภาระของภาครัฐ แล้วก็ แถมยังลดขั้นตอนการอนุมัติด้วยนะคือถ้าเป็นภาครัฐจ๋าๆล้วนๆเลย แน่นอนว่าก็อาจจะล่าช้าได้เหมือนกันคือคนนี้ก็ตีความไปแบบนี้ไปนะครับ เขาก็บอกนะครับว่า ทีนี้พอบวกกับการที่ไทยเองมีประสบการณ์จากการสร้างรถไฟฟ้าสายแรก BTS ตั้งแต่ 1999 ก็ทำให้ทุกๆอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ซึ่งก็มีคนมาตอบกลับนะครับก็บอกว่าฟังดูดีนะแล้วเวียดนามไม่มีอย่างนี้เหรออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาไม่รู้ว่าที่เวียดนามมีอะไรแบบไหนยังไงหรือเปล่านะเขาก็มาถามกลับกันนะฮะ ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับอีกคนนะครับบอกว่า ขอพูดตรงๆเลยนะระบบในประเทศเรายังไม่พร้อมและมีปัญหาเรื่องของการจัดการงบประมาณมากกว่า การประสานงานระหว่างหน่วยงานก็ด้วย ไหนจะยังมีผู้ลงทุนต่างชาติที่บางครั้ง เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจระบบของเราเลยเขาก็พูดถึงชื่อโครงการของเขานะครับก็ไม่อ่านชื่อแล้วกันเดี๋ยวอ่านผิดอ่านถูกเดี๋ยวแซวกันนะฮะเป็นชื่อที่เขียนมาเป็นภาษาเวียดนาม เขาก็พูดถึงโครงการหนึ่งนะครับที่อยู่ในบ้านเขานั่นแหละฮะก็คือกินเวลาไป10ปีจนถึงขั้นบางคนเลิกสนใจไปเลยอย่างที่มีคอมเมนต์ก่อนหน้าได้พูดเอาไว้คือเลิกสนใจเลิกคิดเกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้าไปเลยจนมาเปิดใช้งานนี่แหละค่อยจะมาสนใจอีกครั้งขณะที่ความเห็นของบางคนนะครับก็อาจจะเข้าใจผิดเขาอาจจะคิดว่าไทยอาจจะพึ่งจีนหรือไม่ก็เลยเร็วกว่านะครับเขาก็เลยถามกลับไปนะครับว่าไทยอาจจะมีจีนลงทุนให้ก็เลยเร็วยังไงล่ะอันนี้เป็นความเข้าใจในมุมมองนึงแต่อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับซึ่งก็มีคนมาตอบกลับนะครับว่า เรื่องนี้ผมคิดว่าไทยไม่ได้พึ่งจีนขนาดนั้นนะคือผมไม่รู้เหมือนกันว่ารถไฟฟ้าไทยเนี่ยมีจีนมาเกี่ยวข้องไหมอันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นในมุมเขานะครับเขาก็อาจจะไม่รู้ข้อมูลขนาดนั้น แต่เขาก็บอกนะครับว่าดูเหมือนว่าเท่าที่รู้มานะไทยแทบจะไม่ค่อยพึ่งจีนเลยนะและไทยเองมีการลงทุนจากหลายแหล่งที่ถูกพูดถึงกันบ่อยๆแล้วในเวียดนามเองก็พูดถึงกันบ่อยก็คือการมีภาคเอกชนเข้ามาลงทุนอะไรซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าภาคเอกชนนี้หมายถึงเอกชนในไทยหรือไม่ ผมเห็นว่าไทยพอมีภาคเอกชนเข้ามาไม่ใช่แค่ในส่วนของราชการอย่างเดียวการจัดการก็ชัดเจนกว่าแต่คุณมาดูที่เวียดนามสิบทบาทในการพัฒนารถไฟฟ้าในเวียดนามทั้งโครงการในกรุงฮานอยแล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้คือรัฐบาลเวียดนามมีบทบาทสำคัญมากๆเลยในการลงทุนและพัฒนา โดยใช้ทั้งงบประมาณจากรัฐแล้วก็เงินกู้จากต่างประเทศ ซึ่งตรงกันข้ามกับไทยที่มีหลายส่วนที่มีบทบาทมากมันก็เลยเร็วกว่าทีนี้ก็เลยส่งผลให้เกิดปัญหาอย่างที่เรากำลังพูดถึงกันนี่แหละเรื่องของความล่าช้าเรื่องไหนจากการเพิ่มงบประมาณที่คาดไม่ถึงโดยทางเราเองก็ต้องเผชิญกับข้อจำกัดอะไรต่างๆโครงการต้นทุนที่สูง ส่งผลให้หลายๆสายโครงการหลายสายที่พยายามอยู่ก็ไม่เสร็จสมบูรณ์และบางสายก็ต้องพึ่งพาเงินทุนเพิ่มเติมจากต่างชาติด้วย มันก็เป็นเรื่องที่จัดการที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไปอีกขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะสิผมคิดว่ามันเป็นเรื่องวัฒนธรรมการทำงานของไทยที่แตกต่างจากเวียดนามด้วย แม้ว่าเราจะบอกว่าคนยุคหลังๆของเวียดนามเต็มไปด้วยคนรุ่นใหม่แล้วเราก็มั่นใจเหลือเกินว่าคนประเทศเราค่อนข้างจะขยัน แต่ก็ต้องบอกถึงเรื่องหนึ่งว่าวัฒนธรรมการทำงานของเวียดนามคนขยันก็จริงนะแต่วัฒนธรรมการทำงานทำให้เราล่าช้า ไหนจากการประชุมที่เราอาจจะยืดเยื้อประชุมกันหลายครั้งเหลือเกินกว่าจะให้ทุกฝ่ายพอใจได้แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเสียเวลาแล้วก็ไม่มีอะไรเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วแบบไทย ส่วนไทยผมสังเกตนะว่าโครงการอะไรก็แล้วแต่ของไทยจริงๆมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ perfect หรอกแต่ว่าไทยเองพวกเขาจะทำไปก่อน มีปัญหาก็ค่อยแก้ทีหลังโอ้โหพูดถูกเป๊ะเลยนะเนี่ย มันก็ถูกในมุมหนึ่งนะครับว่าเมืองไทยก็ทำไปก่อนแล้วก็มีปัญหาก็แก้กันแล้วกัน ซึ่งชาวเวียดนามนะครับก็มองว่าพอเป็นการทำงานวัฒนธรรมการทำงานประมาณนี้นะครับก็อย่างน้อยๆก็ทำให้เร็วกว่า ไม่ใช่เหมือนบ้านเขานะครับเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ย บางทียังไม่ได้ทำอะไรเลยประชุมไปหลายสิบครั้งแล้วคือยังไม่ได้คืบหน้าอะไรเลยคือประชุมอย่างเดียวเลย ซึ่งเขาบอกว่าแบบไทยนะครับทำไปก่อนเนี่ยแก้ทีหลังเร็วกว่า ขณะที่คนที่เข้ามาตอบกลับนะครับเขาก็บอกนะครับว่าอันนี้ต้องเถียงเล็กน้อยนะฮะ โดยก็บอกว่าไทยเนี่ยไม่ได้แค่ทำแล้วค่อยแก้นะแต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นช่วงแรกก็อาจจะใช่แต่ไทยนะผ่านการเรียนรู้ความผิดพลาดในอดีตมาหมดแล้วอย่าง BTS MRT สายแรกๆเนี่ยผมคิดว่าไทยเองก็น่าจะเคยมีปัญหานะแต่พวกเขาได้รับการเรียนรู้และทำให้โครงการใหม่ๆไม่ว่าจะเกิดขึ้นในยุคหลังๆ Airport Rail Link หรือสายสีอื่นๆก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขึ้นมาก ความเห็นสุดท้ายนะครับมีคนถามกลับว่างั้นถามตรงๆเลยแล้วกันแล้วคุณคิดว่าในด้านโครงสร้างพื้นฐานเวียดนามจะตามไทยทันไหมซึ่งมีคนมาตอบกลับนะครับผมจะเลือกความเห็นที่คิดว่าพูดดีที่สุดแล้วกันนะฮะเอามีแบบเหตุผลฮะ เขาก็บอกนะครับว่าบอกตรงๆเลยแล้วกันว่ามันทันได้อยู่นะ แต่ประเด็นคือต้องไปปรับปรุงหลายอย่างเลยเช่นในเรื่องวัฒนธรรมการทำงานเนี่ยไปลดความซับซ้อนของระบบเพิ่มความโปร่งใสไหนจะต้องเน้นการพัฒนาภายในประเทศไม่ใช่ พึ่งพาต่างชาติอย่างเดียวแบบนั้นก็จะช้านะคือมันก็ต้องคิดต้องรอต่างชาติอยู่แต่ถ้าจะมาตีแบบ10ปี20ปีนี่ผมคิดว่าทันยากนะ ส่วนถามว่าทันไหมมันทันได้มันเหมือนกับการสร้างบ้านแหละคนที่ร่ำรวยเติบโตไปก่อนก็จะสร้างบ้านได้ก่อนแต่ผ่านไปบ้านพวกเขาก็จะเริ่มเก่าแต่ขณะเดียวกันคนที่ร่ำรวยในยุคหลังๆก็จะสร้างบ้านได้เหมือนกันสุดท้ายก็มีเหมือนกัน ผมก็เลยบอกว่ามันตามทันได้แต่จะกี่ปีเนี่ยว่ากันอีกทีนะถ้าเป็น10ปี20ปีคงยาก ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าไทยเองก็พัฒนาต่อเนื่องเหมือนกันนะบ้านของพวกเขาก็จะพัฒนามากขึ้นเหมือนกันคงไม่ได้พอใจแค่บ้านเท่านั้นอย่างแน่นอนและสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทั้งหมดคือการเล่าการแปลเรียบเรียงด้วยนะครับไม่ใช่แค่แปลแล้วก็อ่านเฉยๆนะ แปลและเรียบเรียงนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามที่ช่องนี้ได้นะครับก็มีอีกหลากหลายหัวข้อเดี๋ยวมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าครับ อยากให้เล่าหัวข้ออะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยครับจบลงเพียงเท่านี้ครับขอฝากมุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้หน่อยนะครับ ผ้าห่มเสื้อยืดเสื้อแขนยาวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับสามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคัดด้วยตนเองนะท่านผู้ชมสามารถเลือกดูได้นะครับแล้ววันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดี